เอามินนี่หนูชื่นชอบผลงานพี่เมฆถึงดูไอ้คุณหล่อถึง3 รอบเลยเหรอ
ใช่ค่ะคือหนูเคยดูตั้งแต่ตอนที่ออกมาช่วงแรกๆก็หลายปีแล้วใช่ไหมคะ
เออคือ
แล้วก็พอรู้ว่าจะได้มาถ่ายทำงานพี่เมธก็เลยไปดูอีกเพิ่มมาสองรอบค่ะ
อืม
เป็นประมาณ
มันงงหรือว่าไงลูกหรือว่า
ไม่ งงหนูแค่ลืมเพราะว่า
หรือว่าชอบ
เออ
ชอบด้วยค่ะ ชอบด้วยแล้วก็เหมือนแบบอยากจะ
เออ
study ด้วย
อืม
อ๋อ
ตอน
มีโอกาสบอกพี่เขาแล้วพี่เขาว่าไงบ้างพอเราแบบเอ้ยดูตั้งสาม
ก็ตอนแรกแซวว่าทำไมดูสามรอบไม่เข้าใจเหรอลูก
อ่า
อ๋อ
เดี๋ยวเข้าใจค่ะ แต่พอดีจำไม่ได้ก็เลยกลับไปดูใหม่
อ่ะ
ก็อยากรู้ด้วยว่าแบบพี่แบร์เล่นเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างงี้
ตอนเขาติดต่อไปยังไงฮะทางGDHติดต่อไป
รีดเลยนะ
กรี๊ดสิคะ
อ่า
อ่า
ก็กรี๊ดค่ะ คือความจริงคุยมาหนูเคยบอกแล้วก็คุยมาสักพักแล้วค่ะแล้วหนูก็ ภาวนาอธิษฐานว่าขอให้ได้ถ่ายนะอยากถ่ายใช่เพราะว่าตอนแรกด้วยคิวด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูต้องบินไปบินมามันก็ค่อนข้างยาก
อืม
แต่นี้ก็
เป็น
พอเป็นเรื่องแรกอะค่ะเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกเนาะ
ค่ะ ใช่
มันยังไงบ้างมันความตื่นเต้นความกดดันความเครียดมันมียังไงบ้างไหมคะ
ตื่นเต้นยังไงบ้าง
ตื่นเต้นเหมือนตอนไปเดบิวต์ที่เกาหลีเลย เพราะว่าจะได้เดบิวต์เป็นนางเอกเลยแบบว่า
อ่ะมันกดดันไหมเรื่องแรก
มันก็เออ
ก็ยอมรับว่ากดดันค่ะ แต่ว่าทางทีมพี่ทีมงานเราก็คุยกับพี่เมย์แล้วก็พี่เมย์ก็บอกว่าพยายามอยากให้ชิล
ค่ะ
ชิลที่สุดเพราะว่ายิ่งกดดันเดี๋ยวจะเล่นไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ให้เป็นตัวเอง
ก็พยายามแบบก็ตั้งใจทำเวิร์กช็อปแล้วเดี๋ยวตอนถึงกองถ่ายจริงๆเนี่ยก็ทำตัวสบายๆ
กับ กับ first impression กับพระเอกเราเป็นไงบ้าง
เป็นไง
ก็วันนี้ค่ะ
วันนี้
วันนี้
เพิ่งเจอเมื่อเช้าวันนี้เจอ
เลยใช่ไหม
อ่ะเป็นไงบ้างเจอกันครั้งแรกเป็นไงบ้าง
ครั้งแรกจริงๆค่ะ เขิน
เออ
ทำไมอ่ะทำไม
ไปแล้ว
หล่อหล่อไหมหล่อไหม
แกหล่อเนาะ
เรามากค่ะก็
เออซิกแพคแน่นด้วยนะลูก
อ๋อ
เหรอคะ
ใช่ค่ะ
เพราะเราก็ติดตามผลงานเขามาด้วย
หนูไปดู
ใช่แค่
เนาะ
เออ
ติดตามผลงานพี่เด่นก็เห็นมานานมากๆแล้วค่ะแล้วก็รู้สึกไม่คิดเหมือนกันว่าจะมีโอกาสได้มา
เออ
เออ
เล่นกับพี่ณเดชน์
แต่มินนี่
อันจริง
คือณเดชน์ก็คือเป็นซูเปอร์สตาร์ของบ้านเราอะเนาะ
โอ้โน
อยู่สู้อยู่แล้ว
เออพอเราเล่นเรื่องแรกเล่นภาพยนตร์เรื่องแรกก็คือแบบ
เจอณเดชน์เลย
ประกบพี่ณเดชน์เลย
จริง
มันต้องจึ้ง
เออ แต่มินนี่รู้ใช่ไหมว่า
เราต้อง
กิตติศัพท์พระเอกเราอ่ะ
เออ
เขาเป็นจอมแกล้งนะ
ถ้าร่วมงานแล้วเขาจะเจออะไร
เออ
เรา
เออ
ก็แอบได้ยินมันนิดๆหน่อยๆค่ะว่าพี่ณเดชน์จะขี้แกล้ง
จะต้องเจออะไร เออ
อ๋
เออ
เออกังวล
อ
เราก็พร้อมแกล้งกลับเวอร์
ไหมครับ
อ๋อ
เตรียมรับเลย
แต่ของขึ้นชื่อเขาคือนี่แหละนะลูก
ถ่ายลมอ่ะลูก
ผายลม
ภาษาง่ายๆ
จริง
ใช่
เอา
อ้าวเราต้องผายกลับล้อเล่น
หนูเป็นไอดอล
เออ
ค่ะเรา
เออ
เออ
ก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์
แสดงว่าพร้อมรับ
เพราะ
มือ
แต่ในนี้
ก็ตื่นเต้นคิดว่าน่าจะสนุกค่ะกองน่าจะสนุกมากๆ
เออ
แต่ในนี้เราต้องจีบเขาทุกวันเลยนะตั้ง50 ครั้ง
ใช
ใช
เออเราเตรียมตั่วยัง่ไงอ่ะ
ก็ไม่เคยจีบผู้ชายเหมือนกัน
ว้า ก็จะมาทำตรงนี้แหละ
ก็จะทำตอนนี้เลย
เออ
ค่ะก็รอดูกันว่าหนูจะจีบพี่เขายังไง
ต้องทำการบ้านยังไงบ้างการจีบผู้ชายเอ๊ะฉันต้องทำยังไงนะ
เออ
ก็ตอนนี้เดี๋ยววันนี้จะมีเวิร์กช็อปด้วยกันครั้งแรกค่ะก็เดี๋ยวก็ต้องลองดู
เอา
อืม
ใช่
ลอง
แสดงในชีวิตไม่เคยเลยสิสักครั้ง
ไม่เคย จะไปจีบใครคะ
เออ
เอ้าแสดงว่าเราไม่มีประสบการณ์การจีบผู้ชายก่อน
ไม่เคยเลยค่ะ
เออแต่
แต่เราก
เออ็
ต้องพยายามเขาเรียกว่าอะไรหามุกหาไม้ตายหาอะไร
เล่นคนเลว
เพื่อที่จะแบบว่าให้พี่เขาสนใจเรา
อ่ะแล้วตัวมินนี่ปกติทันมุกอะไรอย่างงี้ไหมมุกแบบจีบหย่อนอะไรเงี้ย
แอลเอาอะไรเงี้ย
เออ
ไม่ค่อยทัน
เนาะ
เวลาคุณมาจีบเราก็ไม่ทันเหรอมินนี่
เอาไม่ค่อยรู้เอาอะไรเหรอ
เอ
เออ
ไม่จีบเหรอ
อ
เออ
เอาจริงหนูเป็นคนตลกเหมือนกันนะเนาะ
จริงเหรอคะ
จริง
ก็หนูก็ไม่รู้หนูเป็นคนตลกแต่เห็นพี่เมฆสัมภาษณ์
ค่ะ
ครั้งแรกค่ะที่เหมือนก่อนหน้านี้ที่มีพี่เมฆสัมภาษณ์แล้วพูดถึงหนูเขาบอกว่า พี่ว่ามินนี่เป็นคนตลก
เออ
แล้วก็อ๋อสงสัยเราเป็นคนตลกหรือเปล่า
เออ
แต่เราก็สวยด้วยแหละ
อ๋อสวยเหรอคะ
ใช่
เรา
เราเคยลองซ้อมจีบไหม
ลอยแล้วเนี่ยลอยฮะ
เคยลองซ้อมจีบกันอะไรอย่างงี้ไหม
อ่ะเริ่มแล้วค่ะ
เออเออ
ก็ส่องกระจกแล้วก็
เออ
จะยังไงดี
เป็นแนวไหนแนวไหนแบบไปแบบโรแมนติกไปแบบติ๊งต้องหรือไปแบบสายยังไง
ต้องประมาณไหนประมาณไหนอ่ะลองพูดประมาณไหน
ต้องมีหลาย
สายจีบผู้ชาย
ๆ แนวค่ะ หนูเตรียมไว้หลายแบบ
อ๋อ
เพราะว่าต้องจีบพี่เขาหลายรอบมาก
อ่า
อ่ะสายสวยสมมติ
จีบพี่เขา 50 ที
อ่ะไหนลองซ้อม อ่ะลอง
อ่ะจีบ
เรา
ซ้อมสมมติ
สายสวย
สัก
อ่ะสายสวยสายสวย
สายสวยสายสวยสวยแก่
เอาใส่เถอะ
เออ
ส่งสายตาเหรอ แล้วเราไม่พูดอะไรเลยเหรอ
ชวนเขาไปกินข้าว
ไม่พูดอะไรเลยเหรอ
เออ
ชวนเขาไปกินข้าว
เออ
อ่ะถามชื่ออย่างเงี้ย
ไปกินข้าวกันไหม
ต้องเสียงสองใช่ไหมต้องเสียงสองแบบนี้เลยน้องแง
ต้องเสร็จ
ตั้งเสียงสอง
ก็ต้องรอดู
แบบ comedy comedy แบบ
เพราะลูซี่อาจจะแบบว่า character อาจจะไม่ได้เหมือนมินนี่ขนาดนั้นค่ะก็ต้องรอดูว่าลูซี่จะเป็นยังไง
อ่า
จีบแบบขำๆอ่ะแบบเอ้ย
เราต้องมีทั้งสายฮาๆแต่หลังๆ เราก็ต้องให้เขารู้ว่าเราจริงจัง
อ๋อ
เออเลย
เราก็เป็นคนจริงจัง
เราคิดว่าเรื่องนี้น่าจะอะไรที่จะทำให้เรารู้สึกว่ามันยากสำหรับมินนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สำหรับมินนี่เหรอคะ คือพอดีได้เวิร์กช็อปคนเดียวก่อนกับ ครูบิวใช่ไหมคะ ก็หลายรอบแล้วครูบิวก็จะบอกว่า อย่าติดอ้อแอะ
อ๋อ
เราเป็นเด็กอะเนาะ
ไออ้อแอะแปลว่าอะไรก็คือเหมือนบางทีหนูจะชอบติดพูดเร็วๆพูด
อ๋อ
อะไรเงี้ยอาจจะแบบว่าต้องพูดให้ชัด ค่ะ ก็ต้องฝึก
ก็คือต้องโตขึ้นนิดนึง
เรื่องนี้ ต้องให้ดูโตขึ้นนิดนึงค่ะ
อืม
เราก็ไม่ได้เด็กแล้วเราจะทำตัวอ้อแอะไม่ได้
ในเรื่อง
แต่ว่าตัวจริงก็ยังอ่อแอะอยู่
อ่ะ
แต่ว่าตอนถ้าจะทำตรง action เราต้องไม่อ่อแอะ
อ่า
เห็นบอกว่าเพื่อนๆฝากมาจีบพี่ณเดชน์ด้วย
โอ้ยโอ้ย
เออ จริงหรือเปล่า
ทุกคนตื่นเต้นมากพอรู้ว่าหนูแบบ
ต้องร่วมงานกับพี่ณเดชน์
จะร่วมงานกับพี่ณเดชน์ทุกคนดูตื่นเต้น
เออ
อืมเขาว่าไงบ้างเขาว่าไงบ้างทุกคนว่าไงบ้าง
มากตื่นเต้นมากเลยบอกว่า ว้ายหนังเรื่องแรก เลยเหรอ
เออ
ใช่เลย ไม่แต่ก็แบบก็ตื่นเต้นค่ะเราก็รู้สึกว่า
เออ
เราก็อยากทำให้มันออกมาดี
เออ
แต่ยังไม่อยากโมเยอะเดี๋ยวแบบเรายังไม่รู้ว่ามันจะออกมาเป็นยังไงแต่ว่า
มันยังไง
คิดว่าจะออกมา
อืม
คือ
ปังแน่นอน
มีแน่นอน
คือกว่าที่เราจะตัดสินใจเล่นเรื่องแรกค่ะก่อนหน้านี้มันมีคนติดต่อเราไปบ้างไหม
อ๋อมีนะคะ
ค่ะ
แต่ว่า
มีก็
ตรงโน้น
มีเรื่อยๆค่ะ แต่ว่าด้วยคิวไม่ได้บ้าง
อืม
ตารางงานไม่ได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่รู้สึกว่าอันนี้ค่อนข้าง destiny มากที่แบบ
อ่า มันลงตัว
ลงตัว
กับ3 เดือนที่จะต้องแบบ
มาอยู่เมืองไทยที่ต้องบินไปบินกลับด้วยในบางช่วงจะเตรียมตัวยังไง
ไทย
ผู้จัดการหนู
เคลียร์
เปล่าค่ะเตรียมกระเป๋ายาแล้ว ห้ามป่วย
อ่า
บอกเลยว่าห้ามป่วยเพราะว่า
อืม
เวลาบางทีหนูบินเยอะๆก็ ทางไม่สบายง่ายนิดนึงค่ะก็จะต้องดูแลตัวเอง
อืม
แล้วกังวลยังไงบ้างว่าเวลามันกระชั้นชิดไปทุกอย่าง
กังวลก็กังวลนะคะรู้สึกว่าพอเวลากระชั้นชิดเราอาจจะ ก็ไม่อยาก พูดตามตรงไม่อยากเป็นตัวถ่วงกองไงใช่หนูก็คิดว่า ต้องเตรียมตัวให้ดีที่สุดนะคะเวลาไปจะได้สบายสบาย
แล้ว plan งานกับเพื่อน เรา plan งานกับเพื่อนๆในวงไว้ยังไงบ้างคะเมนนี่
ก็เดี๋ยวความจริง อาทิตย์นี้หนูอยู่ที่เมืองไทยประมาณ 5 วันใช่ไหมคะแล้วก็เดี๋ยวกลับไปก็ไปเดี๋ยวมีทัวร์ที่ญี่ปุ่น
อืม อ่า
ใช่
อืม
มีใครมาดูไหม
โอ
โอ้ยอยากไป้อ่ะ
มาดูได้ค่ะก็เดี๋ยวมีทัวร์ที่ญี่ปุ่นพอทัวร์เสร็จเราก็จะกลับมาถ่ายเปิดกองแล้วค่ะใช่
อ่า
ไม่ได้พักเลยค่ะพักบนเครื่องบิน
อ่า
อืม
แต่ใจเราสู้นะลูกนะ
แต่เราสู้เพื่อเรื่องนี้เราสู้
เออ
อ่า
ค่ะแต่ว่างานวงก็ไม่ห้ามก็ห้ามทิ้ง
ก็ไม่ทิ้ง
ทิ้งครับทิ้ง
ไม่ทิ้งเราต้องเราอยากเป็น superwoman เราต้องทำให้ได้
อ๋อ
อ่า
เออยังวงจะต้องมีซิงเกิลใหม่อะไรออกมามี plan ไว้อยู่แล้วใช่ไหมฮะ
plan ค่ะก็เดี๋ยว อัลบั้มญี่ปุ่นจะออกเร็วๆนี้ค่ะก็ติดตามได้แล้วก็เดี๋ยวไปโปรโมทที่ญี่ปุ่นก่อนแล้วก็ไปโปรโมทงานวงที่ญี่ปุ่นแล้วก็เดี๋ยวจะกลับ
อ่า
ก็คืออยู่ในช่วงไทม์ไลน์กับหนังเลย
ใช่
โอ้โห
อืม
อ่ะฝากบอก FC ยินหน่อยค่ะแบบว่า
ติดตามเนาะ
เออหลายคนเขาก็ว้าวอยู่
ค่ะก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนที่ดูอยู่นะคะเพื่อนๆทางบ้านที่ดูอยู่นะคะก็ยังไงก็ขอฝากภาพยนตร์เรื่อง
อ่า
50 First Date นะคะฉบับเดทใหม่สามารถดูได้ ปีหน้านี้นะคะยังไงก็ฝากติดตามชมรับรองว่าสนุกสดใหม่ฮาโรแมนติกมีหลายหลายมุมครบทุกรสแน่นอนนะคะก็ฝากเป็นกำลังใจให้หนูด้วยค่ะ
อ่า อ่า
เออ มินมินนี่จะจีบให้ดู
อ่า
เดี๋ยวนี้จะจีบให้ดูเอง
เออ
จะจีบ แทนทุกคนค่ะ
เก่งมาก
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
อ่ะถ่ายรูปถ่ายรูป